สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้ขับดีมากๆ มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะรถที่กว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะ Nissan teana 200 XL minorchange Sport ภายในสีดำเกียร์ออโต้ปี 2012 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 319,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติจะเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ 6,000 กว่าบาท ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยหรูหราดูดีมากๆเลยนะคะ Nissan teana 200 XL Sport minorchange เกียร์ออโต้ปี 12 ค่ะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ ปรับไฟฟ้าค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ปุ่มสตาร์ท ม่านไฟฟ้าหลังนะคะ แอร์แบ็ก ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แอร์ดิจิตอลเครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะหรูหราดูดีติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน 20 ได้ด้วยค่ะ มีแอร์ตอนหลังเย็นทั่วถึงนะคะ สภาพสมบูรณ์ค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งสภาพสวยๆนั่งสบายหรูหรานะ เชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ ภายในสปอร์ตสีดำดูแลง่ายด้วยนะคะ น่าใช้ค่ะ ไฟก็สวยค่ะ คิ้วโครเมียมรอบคันนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังอีกต่างหากค่ะ น่าใช้สุดๆเลยนะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าอีกต่างหากค่ะหรูหราดูดีค่ะ สปอร์ตสุดๆเลยนะคะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @amp10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้ราคาไม่แพงจัดได้เต็มขับดีสุดๆเลยนะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ปรึกษาได้นะเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะ ติดแบล็คลิสต์ก็ซื้อได้นะ แต่ต้องมีเงินดาวน์นะ ประวัติดีฟรีดาวน์ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ